จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยรู้ว่าต้นตอเนี่ยคืออะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
จะเป็นคนซื่อๆนิดนึงอะไรเงี้ย
ซื่อ แยกกันปุ๊บโทรหาไม่รับไลน์ไม่ตอบอะไรเงี้ย
อ่า
ไปหาเลย
เออ
ว่าเราเป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าเราออกมาน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ย
คิดอยู่แล้วว่า ต่อให้เขาไล่ผมก็ไม่ไปอะไร
ขอบคุณอุปสรรคที่เข้ามาที่ทำให้เราเข้าใจแล้วก็รักกันมากขึ้น
เพิ่งจะมาสู้วันนี้
ได้ข่าวว่าสู้มาตลอด
จบ
จบละ
รู้เรื่อง
เริ่มเลยนะครับเอาเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานวันนี้
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ครับก็
ขอบคุณที่แปล
ครับก็ดีใจอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนที่เราออกมาจากลิฟต์เนี่ยก็คือคนแบบเขาเรียกเป็นแบบเป็นเขาเรียกรันเวย์อะ
อ่า
เป็นรันเวย์คือแบบว่าปล่อยเราเดินแล้วก็ทุกคนเต็มหมดเลยครับก็เป็นภาพที่สวยงามมากแล้วก็ตอนที่เราขึ้นบนเวทีก็เห็นแบบว่าชั้น2ชั้น3ก็เต็มเหมือนกันเลยก็สุดยอดสุดยอดมากๆ
อ่า เอสเป็นไงบ้าง
ครับดีใจครับผมเพราะว่าก็ดีใจทุกครั้งแหละที่ได้ร่วมงานกับน้องแล้วก็ได้ร่วมงานกับ Plantnery นะครับผมเพราะว่า Plantnery ก็เป็นแบรนด์ที่ well known อยู่แล้วแล้วก็ดีใจที่แบรนด์เลือกผมสองคนครับ
อย่างกิจกรรมบนเวทีเป็นไงบ้าง10คำถาม
ก็สนุกดีครับ
มีคำถามไหนอยากจะตอบเออ
หรือว่ามีคำถามไหนที่อยากขยายคำตอบ
นี่ไหมอ่ะ
โอ้อยากให้คำตอบก็จริงๆก็ อยากให้คำตอบไหมก็บางอย่างก็ยังพูดไม่ได้เหมือนกันครับแล้วก็ยังเก็บไว้ในแบบยังเก็บไว้ในใจอยู่อะไรเงี้ย
พูดไม่ได้เท่ากับพูด
พูดไม่ทัน
แต่พี่เอสพูด
ไปแล้ว
แล้ว
ไปแล้ว
ไม่ก็ยังมีบางอย่างไงใช่แบบว่าเออไม่พูดเดี๋ยวหลุด
เหลืออยู่นิดนึง
ครับ
เองเลยนะ
อ่า
ใช่ใช่ประมาณนั้น
แล้วก็อย่างที่พูดออกไปแล้วก็คือ
ก็ตามนั้น
ตอบมาจากใจ
ก็ตามนั้นเลย
ก็ตามนั้นครับผมใช่
เอาไปตีความตอบกันเองได้เลยครับ
แต่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องลิฟต์พูดถึงเรื่องปาก
ครับ
เป็นไงคะปากมันยังไงคะมัน
โอ้โห
นิ่ม
ตอบว่าเป็นเนี่ย
ยังไงบ้างคะ
ไม่ปาก
อ่ะวันนี้เออ
เราชุ่มชื้นอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ลิปตลอดเวลาครับผมใช่เราไม่ปล่อยให้ปากเราแห้งเลย
อ่า
ไม่ได้ถามปากเอสถามปากวิลเลียม
เออว่ามึง
ว่า ชุ่มชื่นไหม
ว่าชุ่มชื่นปากของเอสชุ่มชื่นไหมคะ
เท่าที่เห็นก็ชุ่มชื่นนะครับ
เออ
ถามใครนะ
นอกจากเห็นแล้ว
พิจารณาอย่างไรเนี่ย
นี่
ไม่
ไม่หมายถึงว่าตอนที่
วิลเลียมแปลได้
อ่ะแปลหน่อย
พี่จะแปลอะไรให้เอส
ว่าปากพี่เอสยังไง
คือชุ่มชื้นอยู่แล้วเพราะว่าเขาใช้ sleeping mask ด้วย
อ่า
ที่แบบเป็นลิปเลยแล้วก็แบบว่าเวลาตื่นมาก็แบบว่าปากดูแบบอิ่มน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราเห็นตั้งแต่ตอนตื่นเลยเหรอคะ
อะไรนะครับ
เราเห็นตั้งแต่ตอนตื่นเลยเหรอคะ
อ๋อตอนตื่นก็เห็นตลอดนะครับใช่
สังเกตบ่อยเหรอ
สังเกตบ่อย ไม่ก็เหมือนที่คำถามว่าชอบส่วนไหนที่สุดก็ผมก็ตอบว่าปากใช่ไหมครับ
อ่า
ก็สังเกตปากบ่อยสุด
ก็ถ้าบอกว่าเวลาเจอหน้าก็มองปากอยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้ไม่เห็นตลอด ใช่
แค่เห็น เอสอย่าเลิกนะลูกถ้าเลิกรักพี่ก็จะมีพิรุธตามนะ
ผมรู้แล้วตรงไหน
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีแต่บนเวทีเราไม่มีเลย
ตั้งแต่วันเวทีเลยเหรอพี่
ใช่ไม่มี10 คำถาม
รู้ว่าสองคน
เป็นยังไงวันนี้ได้เจอแฟนเยอะมากๆเลย
เยอะเยอะมากๆจริงเพราะว่านี่คือเหมือนอีเวนต์แรกที่เราเพิ่งจบจาก Tempo
ใช่หลังซีรีส์ก็อีเวนต์แรกใช่ครับ
ใช่ ใช่ใช่เราก็รู้สึกว่าเออเราก็คิดถึงแฟนๆมากๆเพราะว่าประชากร Tempo เราก็ไม่รู้ว่าหลังจากจบซีรีส์เนี่ยจะมากขึ้นหรือเปล่าเราจะมีคนรักเราเพิ่มไหมก็วันนี้ก็พูดแล้วว่าทุกคนรักเรามากจริงๆ
ซึ่งกระแส หลังจากก็ยังดีอยู่นะ
ใช่ครับผมเพราะว่าก็เหมือนมีกลุ่มคนที่แบบรอซีรีส์จบครบทุกตอนแล้วก็มาดูย้อนหลังทีเดียวอะไรเงี้ยครับผมใช่จริงๆเวลาผมดูซีรีส์ผมก็ชอบทำอย่างนั้นนะเพราะว่าไม่อยากแบบมารอแบบ
ใช่
week by week อะมันทรมานมัน ค้างคาใจอะไรเงี้ยใช่
ใช่เพราะเราเห็นใน X อยู่ครับว่าก็คือคนที่ชอบแบบว่า เหมือนที่พี่เอสบอกว่าจะชอบดูแบบให้เสร็จก่อนแล้วก็ให้ไปดูทีเดียวอะไรเงี้ยบางคนก็ดูวันเดียวแล้วจบเลยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันแล้วก็มา
อืม อืม
feedback ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะก็แบบว่าเป็น feedback ที่ดีซะส่วนใหญ่ใช่
ใช่ ถ้าดูเรื่องจนจบเลยแนะนำให้นอนก่อนแล้วค่อยมาเขียน recap ครับ ใช่เพราะว่ามันอาจจะนานเกินไป
อ่า
เพราะว่าแบบมันมีหลายเรื่องราวไง
อ่า
มันแบบมีหลายเส้นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยเวลาแบบมันใช้เวลาในการ
อาจจะเชียร์เขียนมาได้ไม่หมด
recap
อืมอย่าง
อืม
SCS ลงขอบคุณ
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยที่น้องเข้ามาในชีวิตเป็นยังไงบ้างหลายคนต้อง
จะมีหลักฐานนะจ๊ะ
รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมพี่จะถามอะไร
รู้เลย
เออ
ไม่งั้นพี่ถามก่อน
เออ
ตอบเลยไหมล่ะ
ที่บอกว่าระหว่างถ่ายทำมันมีร้องไห้กันด้วยทั้งสองคน
ใช
มันกดดันยั่งไงบ้างกับตรงนั้น moment นั้น
ก็จริงๆ เหมือนเวลาออกกองด้วยบรรยากาศต่างๆด้วย วันออกกองเช้าตื่นตีสี่ตีห้าแล้วแบบต้องแบบถ่ายวันหนึ่งแบบ20ซีนอะไรเงี้ยมันก็จะมีซีนที่ยากของแต่ละวันแล้ววันไหนที่มันเป็นซีนที่มัน emo เยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ต้อง prepare เยอะแล้วก็พออยู่หน้าซีนอะเหมือนแบบเราเวิร์กช็อปมาดีแล้วอะแต่ว่าพออยู่หน้าซีนเนี้ยบางทีแบบ feeling มันไม่มาหรือว่า เราเล่นได้ไม่เท่าเหมือนแบบที่เราคาดไว้หรือแบบมันยังมีจุดที่มันยังแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องแบบว่า ตึงตึงตึงกันแบบว่าแบบเครียดนิดนึงเพราะว่าเราอยากให้ผลงานมันออกมาดีครับผมใช่แต่ว่าซีนร้องไห้ของเราก็ออกมา โอเคหมายถึงว่าเหมือนแบบก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแบบซีนบอกเลิกอะไรเงี้ยเราถ่ายนานมาก3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ก็เหมือนแบบเรา
ใช่
connect กันด้วยการกอดกัน อืมเพราะว่า
อย่างพอมันตึงสถานการณ์มันมีวิธียังไงที่ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายเราให้มันผ่านกับ อุปสรรคนั้นไม่ได้
ก็จริงๆเราใช้ ทิปที่แบบว่า ใช้ตลอดก็คือการ deep talk ครับก็คือเหมือนเราคือบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการ deep talk เนี่ยเป็นการที่ เราใช้แค่ครั้งเดียวเราจบ แล้วคือแบบการทลายกำแพงแล้วเราจะแบบว่า
เออ
break down ต่างๆใช่แต่ว่า
ใช่แต่จริงๆแล้วกำแพงที่เรามีเป็นกำแพงเมืองจีน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง deep talk กันหลายรอบ20 รอบกำแพงก็ยังเหลืออีกแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผม่ใช่
ใช่ ใช ซึ่ง
ใครปีนบ่อยสุด
เรา
ใคร
กำแพงใครสูงกว่ากัน
กำแพงใครสูงกว่ากัน
แข่งกันสูง
ผมว่าจริงๆแข่งกันสูงครับ
<laughs>
เพราะว่า ถ้าพูดตามตรงแล้วก็คือเรา deep talk กันเยอะมากมากจริงๆเพราะว่า คือเหมือนพอเรามีปัญหานี้ปุ๊บ ปัญหาใหม่เกิดแล้วก็ต้องคุยปัญหานี้ต่อแล้วบางทีปัญหาเก่าก็กลับมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะวิธีการแก้ปัญหายังไงก็จบด้วยการ
ใช่
deep talk ตลอดครับแล้วก็หลังจากการ deep talk ก็เป็น เรียกว่าเป็น trick ที่ดีมากเพราะว่าหลังจากจบก็เสร็จเลย
อืมใช่
ใช่ก็แบบเสร็จว่า
ก็กว่าจะมาเป็นวิลเลี่ยมเอสในวันนี้
แต่จริงๆเราสนิทกันมากเลยนะทำไมมันต้อง deep talk ตลอดเวลา
คือจริงๆอ่ะเราไม่เคยมีปัญหากันเลยถ้าเราไปเที่ยวด้วยกัน <laughs> หมายถึงว่าถ้า
อ๋อไม่ต้องแบกภาระอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่หมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานด้วยกันหรือไม่ได้มีอะไรแบบ story ที่มันแบบนอกเหนือจาก เขาเรียกว่า part การทำงานอ่ะ
อ่า
เออเราก็จะแบบ happy อะเราไปคาเฟ่เราไปถ่ายรูปเราแบบทุกอย่างมัน happy หมดเลยอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็น part การทำงานมันมีหลายเรื่องที่เราต้องมานั่ง นั่งเคลียร์กันอะไรเงี้ยครับผมใช่
ใครถ้าสมมติถ้าเกิดวิลเลียม deep talk เราจะสังเกตไหมเขามีอาการแบบไหน
จริงๆก็ต่างคนต่างสังเกตครับผมเพราะว่าจริงๆเขาจะเก็บเยอะ ใช่แต่ว่าผมเป็น feel แบบว่า เก็บบ้างปล่อยบ้าง
อ่า
เพราะว่าแบบบางทีเก็บมาแล้วนานๆแล้วไม่ไหวก็ปล่อย
อ่า
อย่างเราอย่าง
ใช่
ปล่อยหรือระเบิด
วิลเลียม
ปล่อยเฉยๆ
เอา
ปล่อย
ครับผม
ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ใช่ใช่
อย่างวิลเลียมจะสังเกตพี่เอสว่าแบบถ้า จังหวะ
deep talk แล้ว
คือแบบมีเออ
คุยแล้ว
เขาจะเป็นอาการแบบไหนของ
เออ จะเป็นการแบบไหนคือด้วยความที่เราอยู่กับเขาบ่อย แบบปกติแล้วที่เขาจะใช้ชีวิตปกติเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แบบคือเขาจะเป็นคนดีด้าประมาณหนึ่งครับเวลาแบบเขาไม่มีอะไรในหัวเนี่ยเขาก็จะเออพูดนี่นั่นนู่นเนี่ยพูดเยอะเหมือนกันแต่ว่าพอมาถึงจุดที่แบบว่า เงียบๆแปลกๆแล้วก็จะแต่จริงๆผมจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยรู้ว่า
อ่า
ต้นตอเนี่ยคืออะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
จะเป็นคนซื่อๆนิดนึงอะไรเงี้ยซื่อ
แสดงว่าเอสก็ต้องชี้นำน้องแนะนำน้องไหมว่าพี่กำลังเป็นอะไร
อะไรนะครับ
มีแนะนำน้องไหมว่าพี่กำลังอยู่ moment นี้
คือบางทีเราบอกเราคิดว่าเขาน่าจะรู้เองแล้วแต่ว่าก็
อ่า
บางที
ไม่รู้
บางทียังไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าการจับสังเกตก็คือ
ใช่ครับผม
PS ก็จะแปลกไปครับแบบว่าจะเงียบจะเงียบขึ้นอะไรเงี้ยใช่
อ่า ไม่งั้นถ้าถามวิลเลียมรู้ไหมว่าตอนนี้รู้เปอร์เซ็นต์พี่เอสกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่รู้ใจเขาอะ
ถ้าเออที่
รู้ถ้าตอบแบบว่าแบบ feel feel ก็95%แล้วกัน
แล้วถ้าตอบแบบว่าในใจเลย
ร้อย
ทำไมอ่ะ
ยอมรับไหม
อะไรนะครับ
ยอมรับไหมว่าร้อยไหม
คิดว่าเขา
หรือว่าจะเกทับตะกลับ
ว่าเขารู้
ไม่ผมว่าอาจจะประมาณ70
น่ากูว่าแล้ว
อุ้ย
กูว่าแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมพี่เอรู้สึกว่าเขารู้เราแค่
อืม อืม
70อ่ะ
ไม่เพราะว่าน้องเป็นคนที่ awareness
แคบ
แคบใช่อ่ะรู้ตัว
รู้รู้ตัวรู้ตัว
ใช่เป็นคนที่
อ่า
awareness แคบใช่ครับคือเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะแบบเห็นแค่ตรงนั้นแล้วก็ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนที่
อืม
คือมันเป็นข้อดีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละที่เราคิดหลายตลบ ใช่แล้วเราเป็นคนที่ระมัดระวังเวลาทำอะไรอะไรเงี้ยใช่ครับผมแต่ว่าผมมารู้วิลเลียมอะผมรู้ร้อยนะผมกล้าพูด
อืม
เออ
อาทิเช่น
จริงมากจริงมาก
รู้อะไรเขามั่ง
อะไรนะครับ
ลองพูดคำถามอันรู้อะไรเขาบ้างลองพูดมาเผื่อเขาบอกไม่รู้
ก็ รู้อะไรเขาบ้างเหรอ
หมายถึงรู้
ไม่หมายถึงว่าแบบว่า
รู้เขาร้อยอ่ะ
สถานการณ์เหรอครับอ่า
เออ
หรืออะไรเขา
ที่พวกพี่ไม่รู้อ่ะ
มีวันหนึ่งแบบทำงานเสร็จอะไรเงี้ย หลายเรื่องนะถ้าผมรู้แล้วพี่ไม่รู้อ่ะ
นี่คืออะไร
สักเรื่องหนึ่ง
นี่คืออะไร
อ่ะเรา
เอามาเอส
ยกมาเรื่องหนึ่ง
เอามา
นี่คืออะไร
เอามา
มา
เออจริงไม่ก็แบบวันนั้นทำงานเสร็จใช่ไหมแล้วก็แบบเออเจอกันพี่หรือแบบเออ bye bye อะไรเงี้ยก็จะเป็นมวลที่แบบไม่ปกติอ่ะคือผมรู้ละ ว่าอันเนี้ยไม่ปกติแล้วก็ยังไม่พูดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ โทรหาพอแยกกันปุ๊บ โทรหาไม่รับไลน์ไม่ตอบอะไรเงี้ย อ่า ไปหาเลย
เออ
เราเป็นคนจริง
เออ
รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหน
เนี่ย
แล้วทำไมเราถึง
จริงหรือเปล่า
ต้องการอะไร
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าที่เขาพูด
จริงอันนี้จริง
แล้วเราเป็นอะไรเราเป็นอะไรเราถึงไปรักษาเขา
ฮะ พี่จะสาววาย
ไม่ ก็เป็นเรื่องแบบซีเรียสนะตอนนั้นใช่ก็แบบว่าแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้บอกใครว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยใช่แล้วอยู่ดีแบบว่าคือผมมาอยู่นั่งอยู่ใช่ป่ะอารมณ์แบบว่า
อืม
คือรถเขาอะผ่านมาโอ้โหรู้ได้ไงวะว่าแบบมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยใช่
อืม
เห็นตั้งแต่รถเลยเหรอ
ก็แบบ เห็นรถเลย
เออ
แต่ว่าทำเป็นไม่สนใจตอนนั้นเมินอยู่
เออ
วิลเลียมงอยากไหมเหรอครับ ไม่ยากเพราะว่าผมว่าเขาน่าจะแพ้ผม
พี่มั่นใจ อ่ะแล้วเสร็จแล้ววิลเลียมอ่ะกลับมาที่โพสต์ไปแล้ววิลเลียมก็ตอบไป
จริงหรือเปล่า
ผมจะไม่ไปไหนครับ
ครับ
รักนะพี่ผมจะไม่ไปไหน
เออ
อือฮึ
ทำไมมันถึงมี moment
ส่วนเอสก็ตอบกลับมาว่า จุ๊บจุ๊บ พี่จำได้เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บ
อยู่ในไลน์ปะเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ด่าว่ากูเป็นสาวแสง
พี่
เราดูจากคำถามที่ขอโทษคำถาม
ไม่ใช่อันนี้เสียงเข้าไมค์ไหมครับ
ขอโทษไม่เข้าไม่
อ๋อขอโทษขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
เอาแม่งให้จบก่อน วิลเลียมตอบมาว่ารักพี่นะครับผมจะไม่ไปไหน
อ่าอ่าอ่าเออ เออแล้วยังไงอะคะ
แต่พี่เอก็ตอบว่าไม่ให้ไปไหนแน่นอนจับจุ๊บ
ผมไม่ไปไหนไม่ไปไหนอยู่แล้ว
เออ เออ
ก็
คนไทยไปเรื่อยนะให้ได้นะ
ก็จริงๆมันก็จะมีจุดที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเราไม่เหมาะ
ไม่เหมาะกันหรือเปล่า
กัน
อ๋อณตอนนั้น
ใช่คือรู้สึกว่าแบบ เออเราก็เห็นคือทุกอย่างอะเราเห็นหมดแหละ แล้วเรารู้สึกว่าเออจริงๆหรือว่าเราเป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าเราออกมาน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็คิดหลายตลบแต่ละตลบว่าเออจริงถ้าสมมติว่าปัญหาเนี้ยไม่มีเราอ่ะก็น่าจะดีหมายถึงว่ามันก็คงไม่เกิดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคหรือว่า แยกไหมอะไรเงี้ยอืม
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่า
นี่คือเราพูดกับเขาปะ
ใช่
เคมี
ใช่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 
ใช่ คืออันเนี้ยคือเราคุยกันอะใน part ของความที่ว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยากแยกกันนะ
เออ
ใน part การทำงานอะคือตอนนี้ทุกอย่างมัน happy หมดเลยคือถ้าเป็นเราแค่สองคนหมายถึงว่าแบบคือทุกอย่างมันแบบอุ้ย happy แต่พอเหมือนด้วย condition อะไรต่างๆนานามันทำให้เหมือนมัน มีปัญหาเยอะ
เออเออเออ
ซึ่งบางอย่างเราก็รู้สึกว่าไม่มีทั้งมีเหตุผลแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลซึ่งผมก็รู้สึกว่า คือผมไม่ชอบมีปัญหา
เออเออ
เออซึ่งผมรู้สึกว่าเอองั้นก็โอเคไปไหมล่ะหรืออะไรเงี้ยแต่พอการที่เหมือนแบบเราอะเก็บไว้กับตัวเองเยอะมากแล้วพอเราก็แบบเศร้านู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนแบบพอมาเคลียร์ใจกันด้วยความที่ว่ามันต้อง deep talk กันนั่นแหละแล้วพอเราเริ่มพูดอะ มันก็เป็น feel แบบทุกอย่างมันเริ่มจริงจังขึ้นเพราะว่า น้องก็ไม่อยากให้แยก ผมก็ไม่อยากแยกอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมมันต้องแยกล่ะอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นประมาณนั้นอะไรเงี้ย
ตอนนั้นวิลเลียมพอพี่เขาพูดว่าแยกกันไหมอะ
เราเยียวยายังไงบ้างกับความรู้สึกนี้ของพี่เขา
เออ ตอนนั้นพูดว่า
คือ คือเยียวยายังไงคือผมคิดอยู่แล้วว่า ต่อให้เขาไล่ผมก็ไม่ไปเลย
ไม่ผมไม่ได้ไล่นะ
ใช่ ไม่ต่อให้ไล่
ต่อให้ไล่ต่อให้ไล่
ต่อให้ไล่
ต่อ
ยังไม่ได้
ต่อให้ไล่
ให้ได้
ไล่
ใช่แต่ต่อให้จะแบบว่าเออไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยผม
เออ
คือเราก็จะหาแบบว่าหาทางให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าปัญหาที่มีอยู่ตอนเนี้ยตั้งแต่เราเริ่มโปรเจกต์ไอ้ Tempo เนี่ย เราไม่เคยมีปัญหากันเลยเราไม่เคยทะเลาะกันเลย ซึ่งมันเกิดมาจาก มวลนอกๆเฉยๆอะไรเงี้ยซึ่งเราต้องมาคุยกันครับแล้วก็
อืม
ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ make sense ที่เราจะต้องมาแยกกันเลย ก็เลยบอกเรา จะไม่ให้ไปไหนอะไรเงี้ยใช่จะอยู่ด้วยกัน
อืม จริงๆผมว่า topic มันค่อนข้างซีเรียสนะ
ใช่
จริงๆถ้า mood มันจะซีเรียสเกินไปไหม
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วตรงไหนว่าเอสรู้สึกว่า มันถึงช่วงเวลาไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไปด้วยกันได้เคมีมันได้ถ้าในภาษาซีรีส์อ่ะ
คือผมสำหรับผมเลยนะ ด้วยความที่ว่าตอนแรกเราไม่ได้deep talk กันเยอะ เราไม่ได้เข้าใจกันอะไรขนาดนั้น แต่พอเราคุยกันเยอะ ก็ผมถึงพูดว่าบนเวทีว่าขอบคุณอุปสรรคพิมพ์ไปใน X ว่าขอบคุณอุปสรรคที่เข้ามาที่ทำให้เราเข้าใจแล้วก็รักกันมากขึ้น คือถ้าไม่มีอุปสรรคอะเราคงไม่ได้มาคุยกัน แล้วก็คงไม่ได้เข้าใจกันเยอะขนาดนี้ แล้วผมก็คงไม่ได้อยู่ต่อ แต่ว่าพอเหมือนผมรู้แล้วว่าโอเค purpose ของวิลเลียมคืออะไร ทำไมเขาถึงไม่อยากให้เราไป อะไรอย่างเงี้ย คือ there's so much going on behind the scene and you all don't know อ่ะ ก็แต่เพราะฉะนั้นอ่ะคือ อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่พูดต่อพูดต่อพูดต่อ
ต่อเลยต่อเลยหลังพอหลังซีน
เออเพราะฉะนั้นอ่ะการที่เราอยู่กันทุกวันเนี้ยเราอ่ะสบายใจกันสุดๆแล้วแล้วเราเข้าใจกันมากๆแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะผมถึงบอกว่าไม่ไปไหนแล้ว เพราะว่ารู้แล้วว่า แบบเนี้ยมันดีที่สุดแล้ว
ตั้งแต่ระหว่างซีรีส์
อืม
on เราก็ตัวติดกันมากเลยนะไม่ไปไหนกันเลยอยู่ด้วยกันสองคน
จริงๆก็
ก็จริง
จริงก็จริง
ก็จริงแต่
ทำไมอ่ะตอบแค่ถูก
ว่า ในช่วงเวลาซีรีส์ on ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาเลย
เออเออ
ก็เราก็ยัง deep talk อยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่าเหมือนแบบคือถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเวลาแบบเราไปแบบทริป
อืม
สัก
ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เราก็จะแบบว่าสมมุติว่าเออเดี๋ยวจะไปนี่นะไปคาเฟ่นะถ่ายคอนเทนต์นี่นะปุ๊บปุ๊บ พอเข้าที่พักปุ๊บ สักประมาณ4-5 ทุ่ม deep talk อะไรเงี้ยจะมี session นี้อะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช
มี
มันจะมีเป็น่คิวตารางงานเพราะเขาเป็นคนแบบค่อนข้างละเอียดเรื่องนี้เขาจะเป็นคนที่
อ่า
plan มาก่อน
อ่า
ถ้าเขาไม่ plan ahead อ่ะเขาจะแบบ
อ่าอ่า
อะไรอ่ะ
นิดนึงอะไรเงี้ยใช่
ไม่แล้วถ้าก่อนนอนแล้วมันนอนหลับเหรอถ้ามัน talk หนักกันขนาดนั้นนะ
ไม่ส่วนใหญ่เราจะจบดีครับ
ใช่จะจบดี
เราจะจบคือถ้าไม่ดีเราจะไม่จบเราจะคุยกันไปเรื่อยๆ
ถึงเช้า
ใช่
นี่
เราคุยกันนานมากเวลาเรา
ใช่นี่
retalk ครั้งหนึ่งเราคุยกันนานเพราะว่า มันก็หลายเรื่อง
ใช่ก็เสียน้ำตาเป็นแกลลอนนะตอนเนี้ย
เออ
อันนี้เรื่องจริง
เดี๋ยวใครเสียน้ำตาเยอะสุดตั้งแต่
ใครเสียน้ำตา
เพีย
ที่แบบพี่เอสเลย
จริงเหรอ
เสียน้ำตาเยอะสุด
จริงเหรอ
ใช่
ไม่น่าเชื่อ
เพราะโดยปกติคือถ้าจากที่สังเกตน่าจะเป็นคุณนะ
จริงๆตอนแรกเขาไม่ร้องไห้เลย
เออ
แล้วเหมือนแบบหลังๆมาคือเหมือนพอผมปลดล็อกเยอะผมปลดล็อกเยอะเขาก็เลยปลดล็อกด้วยอะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นน้ำตาเขาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต่อให้เราแบบ อะไรยังไงแค่ไหนนะถ้าเราเห็นเขาร้องไห้อะแล้วก็ ไม่ได้อ่ะ ห้ามร้อง อืม
แสดงว่าวันนี้ก็ถ้าสมมติเกิดวันไหนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะรู้สึกแบบเหงาๆใช่ไหม
ก็นิดนึงก็เพราะว่า มันจำวันที่ไม่มีกันไม่ได้แล้วไง
เข้าเพลงเหรอ
ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน
ไม่ยังคู่กันเมื่อกี้
เขาอุตส่าห์พูดบนเวทีว่าแบบ
เฮ้ยอย่างเพลงที่เธอร้องอะไรคู่กัน
ไม่พูดกัน
เนื้อหาของมัน
ประโยคไหนประโยคไหนที่มันรู้สึกแบบว่า
ประโยคไหน มันคือเราเลย
มันคือตัวเรา
ทั้งเพลงเลยไหม
เพราะเมื่อกี้พี่เอสพูดบอกว่าเพลงนี้มันเป็นไอ้นี่เรา
อยู่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ก็จริงๆจำไม่ได้แล้วว่าวันที่ไม่มีกันมันเป็นยังไง
อ่า
อันดับข้อแรกใช่เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าวันที่ อยู่โดยที่ไม่มีน้องอ่ะเป็นยังไงแล้วก็ จากนี้ไปคู่กันอะไรเงี้ย เออมันก็เป็น feel นั้นอะไรเงี้ยใช่เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงอะครับ
อืมอ่ะแล้วหลังจากนี้เราจะได้เห็นอ่ะคุณเริ่มก่อน
วิลเลียมก่อนแล้ววิลเลียมชอบท่อนไหน
เออ จริงๆผมชอบทำให้คอร์ดเดิมๆนั้นเพราะกว่าเก่า มัน
เพลงอะไรนะ
ทำ
อ๋อโอเค
ทำให้คอร์ดเดิมๆนั้นเพราะกว่าเก่าก็เพราะเธอเองอะไรเงี้ยก็
อ๋อ
ผมเอามา relate กับเพลงระหว่างทางแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย ตอนที่ยังไม่รู้จัก VS ผมก็เล่นเพลงระหว่างทางเหมือนกันซึ่งก็เล่นกีตาร์ปกติอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ มีความหมายอะไรมากขนาดนั้น แต่ว่าพอรู้สึกว่าพอได้เอามาร้องครั้งนี้แล้วเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อื ม
ช่วงซีรีส์เลยครับนั่นแหละก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงเพลงมันถึงเพราะกว่าเดิมได้ไงอะไรเงี้ยทำไมถึงแบบทุกๆเนื้อเพลงเนี่ยมันถึงสื่อแบบไปถึง positive แบบทางเขาหมดเลยอะไรเงี้ยใช่
ก็ร้องร้องระหว่างทางวัน fan party ก็อยู่ดีก็ร้องไห้
อ่ะคำถามสุดท้ายพี่ถามไปเวลาเขาร้องไห้เอสเอ้ยวิลเลียมปลอบเอสยังไงพี่อยากเห็น อะไรเออเวลาพี่เอสร้องไห้วิลเลียมปลอบพี่เอสยังไงเวลาเห็นน้ำตาปุ๊บ
เขาร้องไห้บ่อยด้วยนะ
คือแรกๆคือผมจะเป็นคนมาดเยอะ
อ่า
จะเป็นคนมาดเยอะมากแบบแรกๆจะแบบว่าเก็บทรงก่อนอาจจะแบบจะมองจะดูก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้ารู้สึกว่าผมอะ
อ่า อ่า
ถ้าปล่อยไปแบบสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะต้องไปกอดหรือต้องไปแตะตัวเขาหรือว่าต้องทำอะไรสักอย่างต้องไปจับคอจับอะไรเงี้ยต้องจับอะไรเงี้ย
อืม
ไม่งั้นแบบ ใช่อะไรนะครับ
เก็บทรงไม่อยู่แล้ว
เก็บทรงไม่อยู่แล้วอันนั้นทลายกำแพงเมืองจีนออกกันนะ
อ่าโอเคอ่ะสุดท้ายกอดกันค่ะเพราะว่ากอดกันทุกคนก็เมื่อกี้บอกว่ากอดกันแล้วให้กำลังใจเขาพูดไง
พี่เอจะร้องไห้เหรอ
ไม่นะครับไม่ได้ร้องครับ
เปล่าค่ะ
ใช่เมื่อกี้ฟังอยู่
โอเคนะคะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้